ค่ะ ช่องครูลี JO วัน Official นะคะ วันนี้ครูลีก็ขอมาอ่าสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์เอ่อศิลปินตลกคนใหม่เนาะเออศิลปินตลกคนใหม่นะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แรงบันดาลใจที่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะครูลีก็ตามนะคะ ตามมาเบิงนะคะ จากบางกู่ก็ตามมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องขอสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้ชมนะคะ ค่ะ
ครับผมแม่ครับสวัสดีครับผมนิกรน้อยเสียงสวรรค์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
อ่า อ่า เป็นจังใดเนาะ
ครับผม แม่นั่งบ่
บ่เป็นหยังบ่นางเอ่อยืนนี่แหละ
<laughs> โอ้ครับผมครับ
อ่าเราเอ่ออ่าถึงการมาอยู่วงสาวน้อยประทับใจนะคะ ถึงการประทับใจเนาะ
ครับผมเอาเอาเอาแบบความรู้สึกจริงนะแม่เนาะ
อ่าทำตามตามใจที่พูดเลยของลูกผู้ชายเออ
ความรู้สึกจริงคือตอนนี้เหมือนฝันอยู่
อ่า ยังเหมือนฝันเนาะ
ครับ บอกความจริงเนี่ย
ค่ะ
ความจริงเหมือนยังเหมือนเหมือนฝันอยู่
ค่ะ
คือมันมันปุ๊บ
รวดเร็ว
ครับรวดเร็วชะตาชีวิตมันมันพลิกปุ๊บเลยนะครับแม่
อ่า อืม
แต่ว่ามื้อนั้นเนี่ยมื้อแรกเลยคืออยู่ไสแม่มื้อมื้ออยู่อยู่อยู่ร้อยเอ็ดติ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะแม่บ่ได้ไป
อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ อยู่ยะไม่ใช่อยู่ยโสธรหรือร้อยเอ็ด
คือมามา เอายโสธรหรือร้อยเอ็ดครั้งแรก
ครั้งแรกอยู่น่าจะอยู่ยโสธรเนาะ
อันปทุมรัฐแม่
อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดปทุมรัฐเอออยู่ป้ทุมรัฐครั้งแรก
ปทุมรัฐโอ ครับผม
ชื่อก็เพราะปทุมรัฐค่ะ
มา มามาเยี่ยม
ค่ะ
มามามาเยี่ยมทีมงานอยู่หลังเวที
ค่ะ
อ่าโดยการโทรมาแล้วกับพ่อแหลม
ค่ะ
อ่าโทรมาหาไอ้คำมอดนะครับไอ้คำมอดก็เลยอยู่กับพ่อแหลมอยู่กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอดีนะครับแม่วันนี้กันพ่อแหลมเราก็เลยบ่ได้บ่ได้เจอกันโดนแล้วพ่อแหลมเราก็เลยรับจับโทรศัพท์แทนเป็นโทรคอ
จ้า ค่ะ จ้า
บัดนี้เรียกว่าลูกบ่ได้พ้อกันโดน
อ่า
มาอยู่กับพ่อซะไป
โอ
อัน้นี้คือคำแรก
จ้า
พอตั้งแต่ได้พอตั้งแต่ได้ยินคำนี้มันสิบแปดปีนะที่บ่ได้ร่วมงานกัน
จากเสียงอีสานแม่ตามอยู่จ้า
ครับ มันเป็นความรู้สึกแบบสะเทือนมันเป็นสะเทือนอยู่ข้างในนิดนึง
ค่ะ
จักสิบอกว่านิดนึงสิบอกว่าจั่งใด
มันมันอยู่ในใจของเราเนาะ
มันมันมันเย็นวาบอยู่ข้างในน่ะแต่ทีนี้ก็เลยคิดว่าโอ๊ยก็เลยบอกถามพ่อว่าพ่อก็อยากไปอยู่เดะแต่ว่าเพิ่นสิรับลูกบ่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ อืมอืม
เดี๋ยวพ่อสิพิจารณาพ่อสิถามบอสให้ว่าซั้นดอก้
โอ
แต่พอตั้งแต่เดี๋ยวพ่อสิโทรกลับ
จ้า
เราก็แล้วๆไปเราคิดว่าคุยกันเล่นหยอกกันเล่น
อืมหยอกกันคือเคยหยอก
ครับว่าปกติลูกเนี่ยก็คือส่วนมากก็คือเดินสายไปไปทำขวัญไปสู่ขวัญ
จ้ะ แค่นั้นก็ได้แล้ว
นะครับผมบัดนี้ก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็แล้วไปได้เห็นแต่พ่อแหลมโทรกลับหาอีหลี
จ้ะ อา โอ้
มาแล้วพ่อแล้วก็มาอีหลี
โอ๊ยบ่ตายง่ายมานี่พ่อแหลมมาแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะผู้นี้เลยที่เฮ็ดให้
มาแล้วมีปัญหา พ่อแหลมมาแล้ว
ศิลปินคนนี้ตลกคนนี้
อู้
ผู้นี้
ได้เข้ามา
แม่
ล่ะผู้
อยู่ย้อนพ่อแหลมเนาะพ่อแหลมเนาะ
เป็นหยัง
ผู้นี้ล่ะเสียไฟอะเสียไฟ
เอ อนี่พ่อแหลมได้หลานน้อยเลี้ยงพร้อมนี่ อ่า นี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ให้หลานหน่อย
หลานน้อยเป็นตาฮัก อืม นี่นะ
ตอนนี้ตอนเช้าโทรมาได้บ่เนี่ยแม่
จ้า
เอ้ามาแต่แม่ลูกว่าซั่นน่ะเอ้า
เออ
มาหยังซั่นน่ะ
เออ
เมื่อก็มาแต่แม่ก็มาอยู่ตัวว่าซั่นน่ะเอ้าว่าซั่นน่ะ
โอ้ เออ
มันแม่นบ่พ่อก็เลยตกก็เลยตกตะลึงน่ะเอ้า
ตกตะลึงตกตะลึงนี่พ่อแหลมสิไปไสมาคุยกันก่อน
มา
มาให้ลูกได้แน่ลูกสิเว้าสู่ฟังเรื่องหยัง
เดี๋ยว สิบอกให้ฟัง
เป็นหยังจังได้รับเอาอันผู้น้อยๆนี่มาอยู่นำนี่เว้าให้ฟังแหน่จักหน่อยหนึ่งนำกันนี่ล่ะ
ที่ไปที่มา แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้มาแม่มื้อนี้อยู่ปทุมรัฐร้อยเอ็ดว่าซั่นว่า
เออ
เอ้า งงเลยนะบ่ได้ตั้งหลักกันใด
อืม
แต่ว่าเออเขาถือว่าเอาคันจังซั่นเขาไป
จ้า
บอกเพิ่นแต่เมื่อคืนนี้
เขาสิไปยื้อยาม
จ้า
ไปยื้อยามกัน
สมมุติว่าแต่เมื่อคืนนี้
จ้า
เช้ามาเลยโทรไปหาเพิ่น
โอ้
อยู่ไสล่ะอยู่นี่ล่ะ
โอ้
บ่ได้ตื่นว่าซั่นว่ามาแม่มาแม่แต่งตัวมาแม่
ปทุมรัฐ ว่าเมื่อวานนี่ว่ามันเว้าหยอกกันเล่นซื่อๆ
เออ
อยู่ปทุมรัฐหรือว่า
เหมือนฝันบ่เนาะ
เหมือนฝันตอนนี้ก็ยังเหมือนฝันอยู่
โอเคโอเคแล้วเด้อซั่นดอก
เออ
เอ้า
เอาเพิ่นเพิ่นสิเอาลูกบ่ล่ะพ่อ
ตอนนี้ก็ นางงงๆ
อา
เอาเอาจังได๋เว้ากันไปแฮงแล้วเลยว่าจั่งซี้
<laughs>
มาเลยมาเลย
มาเลยอย่าให้เสียเวลาแม่นบ่พ่อ
เออซั่น ลูกอาบน้ำก่อนพ่อ
เออ
มาลืมบึ้มบั้มแม่
บู
อาบน้ำก่อน
้ เออ
เอาคนน้อยกินน้ำก่อนไปนะ
เออโอ๊ยเนาะ
เออก็เลยมาแล้ว
เออพ่อแหลม
มาฮอดพี่แล้ว
อืม
พ่อเว้าจังซั่นก็ยังบ่คิดว่าแม่นยังคิดว่ายังคิดว่าหยอก
ยังเว้าเล่นรึเว้า
คิดว่าเว้าหยอก
รึมุกตลกอีกบ่ <laughs>
ก็เลยว่าเอาไปเฮาถือว่าไปยามถือว่าไปยามทีมงานไปยามพ่อ
เออถือว่าไปยามเนาะ
ว่ากันเพิ่นได้พวงมาลัยหลายขอพอแน่เด้อเปอร์เซ็นต์พอแน่ผู้ดึงมาจะดอก
พร้อม
<laughs> แม่นๆๆๆปันให้พ่อค่าน้ำเนาะ
นั่นแหละ เนี่ย
ค่าน้ำค่าไฟแน่
ค่าน้ำเออค่าน้ำกิน <laughs> เว้าเล่น
จัง จังซี่เลยไปกรุงเทพนี่
แม่น
อาศัยเพิ่นล่ะ
แม่น
บัดนี้
พ่อแหลมก็สิอึดไปญี่ปุ่นนั่นเด้เว
เออ้
ยพ่อแหลม
เอาอันนั้นอย่าไปบอกแม่นผ่านมาแล้วมันผ่านมา
<laughs> อนาคตพ่อก็จะไปโก
มันสิมีหยัง
เงพ่อพ่อสิไปโกอินเตอร์อีกได้เนาะ
มาใช้หนี้เขาก็บ่พอเงินหกเจ็ดหมื่น
โอ้บ่
วาดนี้สรุป ก็ยังเป็นยังคิดว่าเป็นงงๆคือคือฝันอยู่
อืม จ้ะ
มาแต่สุดขาขิง
มาแต่สูตรค่าคิงทั้งคู่
ผู้ละชุดผู้ละชุด
ผู้ ผู้อมน้ำแน่
เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะแม่
อืม
ได้น้องงามแต่
ยังบ่ทันได้กลับแต่บ่ทันได้ตั้งห้ลัก
โอ ยก็ยังว่าทอดทอดนี่เห็นบ่นี่
ได้น้องงามแต่ผู้อมน้ำแน่
เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะเนี่ย
โอ
ผู้บ่าย้น้ำแน่เนี่ย
ยหนูน้อยหมวกแดงบอกคุณตาสิลูก
นะโม
เดี๋ยวยายจะเอาหนังสือนิทานมาให้ให้แม่เขาสอนเด้อนะจ๊ะ
ผู้อมน้ำแน่
จำยายไว้นะยายครูล
โอ้ได้เพิ่นอยู่
ี
จำจำได้เด้อคุณ
นี่บ่
จำไว้เด้อลูกเด้
ยายภูรีคุณ
อยู่นี่บ่
อเห็นหม่องใดกระท่วงเอิ้นยาย
ยายภูรี
เอาอยู่นี่ก็เที่ยวเอา
อืม
เขาไปว่ากัน อันพ่อหยุดบอกว่าให้ออกมารถรถหกล้อมันสิเขาไป
เออ
อืม
รถหกล้อเขาไปไป
เออ
ไปจอดข้างใน
ไอ้หมอนเราสิมาเห็นอันนี้ให้หมองนอนให้
บ่ตั้งแต่เขาบ่ตั้งแต่พออยู่บ่ต้องเขามานี่แล้วบัดนี้
เจ้
อืม
ไอ้หมอนเลยว่าเอาไอ้ไอ้สิบ่ได้อยู่ตลอดในมื้อนี้ เขาก็สิส่งขึ้น
เอาสวัสดีค่ะพ่อแหลม
สวัสดี
อ่า
แนมเห็นอยู่ใกล้ๆคิดว่าแมน
นานเอฟ ซี พ่อแหลมมาอีกแล้ว
บ่แมนกับว่าว่าเพื่อนอยู่นี่เป็นเป็นหมอเป็นคุณหมอนวดเออนวดมาเช้าว่ากันแล้ว
ครับ แอบเข้ามาเด้อ
ว่าย
เออเข้ามาเข้ามา
อ่านี่ร้านนวดอยู่นี้เปิดอยู่นี่
ตัวนั้นเปียงอะไร
หนูเป็นคนนอนพูนให้
นวด
เจ็บแอวไหม
นี่ ฮะ
เจ็บแอวนวดเป็นบ่
โอ้ยกันนวดได้เบิดแล้วเนาะหมอมืออาชีพ
โอ้ย
กระสันไปนวดไปนวด
เลยนี่
ที่ไหนล่ะมันอยู่
นี่
ไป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 นวดไปนวด
ที่ทิ้งบ่ได้ได้เลยเลย
เออ
มาซ้ำได้ขึ้นเวที
ได้ชมของลูก
ฟ้า
แล้วเห็นอันขาเพื่อนเพื่อนมานี่แล้วว่าเดี๋ยวอันย่ายก่อนย่างมันนี่เห็นพ่อแหลมอยู่นี่ก็
ฟ้าบ่ทันได้ขึ้นเวทีเลาสินวดให้ เออ
เออ
เว้ากันแซวๆกับพวกหมู่
นี่จะองค์เหรอ
มีสองมีสองหมอ
โอ
เออเออเดี๋ยวใช้บันไดมาดู
้
นี่นี่นี่อันนี้
นี่ใกล้ๆนี่เด้ใกล้ๆนี่
เออเดี๋ยวไปเบียดของกัน
ค่ะ ก็ชวนเพื่อนมาด้วยก็ได้
จ้า นั่นเห็นบ่
มาชวนไปหรอกมาผู้เดียวเลย
ถึงเงินของไปพ่อไป
ไปเมี้ยนของก่อนเออ
เบียดของกันเด้อ
ค่ะอันเจ็บแอวมา
นั่น
เดี๋ยวนวดให้กันอันเต้นได้คือเก่ามาแล้ว
เจ็บเอวเจ็บเอว มันเป็นเส้นนี่ยังหมูมันเป็นที่ที่
อันอีนางว่าหันกาอันนักนักนักมวยหญิงสองคนลูกลูกเอามา
อ๋อโอ้
จ้า
นวดทั้งหันแล้วแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้ ไปไปไปเก็บข้าวเก็บของ
ค่ะ
เจ็บของก่อนโอ้ย
เก็บอันบั้งไฟก่อน จ้า นี่ล่ะค่ะ
เอาอยู่นี่ละ
ผู้เว้าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่น
อืม เอฟ ซี เพิ่น โอ้ย จะเป็นลูกคือพ่อค่ะเนาะ ดี เอ็น เอ ใช่แน่นอน นี่ล่ะสิเป็น ดี เอ็น เอ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอนาคต เฮาบ่ฮู้เด้อแม่นบ่
ตอนนี้ยังคือฝันอยู่
อืม นั่นล่ะ ทุกวันนี้ก็ยังฝัน
ครับเพราะว่าบ่ได้ตั้งหลัก
จ้ะ
แต่ว่ามันก็แต่ว่ามันเรื่องลึกไปกว่านี้เนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยจักสิเว้าว่าจั่งใดเนาะ
จ้ะ แม่น
มันเป็นอิหยังที่
แลก็เก่งเก่งเนาะนาง
แปลกๆอยู่แม่
อืม แลก็เก่ง โอ้ย สู้เอา
แม่เพ่น
สู้เอา
สรุปแล้วว่าตอนนี้ก็มาเป็นนิกรน้อยเสียงสวรรค์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มตัวแล้ว
เต็มตัว
ได้จักคืนแล้ว
สี่
สี่คืน
สี่คืนนี้เนาะ
นี่คืนนี้คืนที่ห้า
แปลว่าเฮงตลอดเด้อบัดนี้ได้น้อยได้หลายก็
ครับผม ครับ
ใช้วาจา
ครับผม
ใช้วาจาหนูเหมือนกันขับรถไม่งั้นหลงทางเด้อ
ครับผม
เวลาสิขึ้นรถก็ไหว้พระพุทธพระธรรมสงฆ์อย่าหลง
เนี่ย มันมีเบาะขาย
จั่งสิบ่หลงเลย
วางวางกลางอ่ะ
อืม
มันมีวางกลางอยู่พันกว่าบาท
ค่ะ
อืม
ใส่เบาะนี้ไปวางกลางก็มันก็กว้างขึ้น
นอนได้อืม
อ่ามันเป็นเป็นเบาะแบบสูบลมอ่ะ
โอ้ นี่เขามาแนะนำดีมากเลย มีคนแนะนำตลอดเลยเออ
แบบสูบลม ไปดูในโลตัสอ่ะ
ค่ะ
อยู่ในโลตัส
ร้านประดับยนต์อ่ะมันมีขายอยู่
ค่ะ
บ่ซั้นก็ซื้อหมอนขวานวางห้อง
คืนแร
<laughs>
เอาอีก
กปทุมรัฐร้อยเอ็ดคืนที่สองยโสธร
จ้ะ
คืนที่สาม
มาปางกู
แม่นปะ
บางปู
บัดนี้ก็ไปพู้นเด้
บางปูที่ คืนที่สี่นี่
สังขะ
สังขะ
แล้วคืนนี้
สังขะสุรินทร์
เบญจลักษ์ศรีสะเกษนะ
คืนนี้เบญจลักษ์ศรีสะเกษ
ชื่อก็เพราะ เพราะฉะนั้นจะเฮงไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ
ตุ๊กตา
นิกรน้อยเสียงสวรรค์สวรรค์ให้ประทานมา
ครับผมครับผม ขอบคุณครับ
รักษาความดีของเจ้าของยึดมั่นในความดีเนาะ
คุณ
รับรอง
เนี่ยจะต้องได้เรียกว่าคุณคุณ
คุณยายคุณยายครูล
คุณคุณยายคุณยายคุณ คุณยายครูลีมามอบให้
ี คุณยายครูลีนะจ๊ะ ขอให้เป็นเด็กด
เสื้อนอน เสื้อนีอน
บ่
เสื้อนอน
เออ เสือนอนกำลังแนม เอาถ้าพี่น้องคะ
บ่
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อแล้วพบกันใหม่เบิ่งที่ด้านน่ะสิเป็นนวดคือกันพู้นหาหมู่นวดแล้ว
ผมก็ ปวดหลังพี่ไปหนวด
ไปแล้วไป้แล้ว
โอ ย
โอ้ย ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ
คร
กดไลค์ กัดแชร์ค่ะ
บ ขอบคุณ